สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงนะคะ ดูใบไม้ร่วงเนาะ ก็จะเห็นใบไม้ร่วงพราว แล้วก็มีลมแรง สวยสวยจะได้ยินเสียงลมด้วยนะคะ Nee, niet doen, niet doen, niet doen, fish, niet doen, is afvalbak. ก็ต้องจับใส่เสื้อนะคะ เราเป็นคนเรายัง Nee, niet doen, lieverd. ที่เงียบไปไม่ใช่อะไรค่ะ ลม อาจจะมีเสียงกล้องสะท้อนหน่อยนะคะ เพราะว่าเอาปกเสื้อปิดปากค่ะ มันหนาว Niet doen. เขาคงคันไงคะ เขาก็เลยอยากกลิ่นไง จริงๆแล้วเนี่ยจะใส่เสื้อให้ก็ถึงเวลาที่อากาศมันลมเนาะ แต่ตอนนี้มันลมมันแรงไงคะ เราก็เลยคิดไปเองมั้งว่า เออลูกเราคงจะหนาวเนาะ ก็เลยจับใส่เสื้อหนาวนะคะ ส่วนเสียงอาจจะคลุมเครือไปบ้าง เพราะว่า อยู่ใต้ปกคอเสื้อหนาวนะคะ แล้วก็ใส่หูนี่ค่ะ เสื้อ หนาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ผูก ตรงคอเป็นขนแกะค่ะ ได้เวลา พากันเดินนะคะ เสื้อตัวเก่าค่ะ แต่ไม่เป็นไรถึงจะเก่ายังไง เราก็ไม่ได้ใช้ได้นาน เสื้อตัวนี้ น่าจะปีนี้เข้าปีที่2เนาะ ข้างในบุเป็น ก็เหมือนอะไรเหรอคะสำลีนิดๆเนี่ยก็คืออุ่น อุ่นใช้ได้ ส่วนข้างนอกสีที่เห็นออกสีชมพูส้ม ก็สามารถกันน้ำได้ นะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับกันแบบเป็นเสื้อกันฝนไม่ใช่แบบนั้นค่ะ คือถ้าฝนตกนิดหน่อยกันได้ แต่ถ้าตกแรงกันไม่ได้นะคะ ลมพัดแรงอย่างเงี้ยก็สามารถทำให้ น้องอุ่นได้นะคะ นี่คือ ความซ่าไม่อยากจะไปก็แบบ เขาต้องไปฉี่ค่ะ เดินรอบนึง เรียกว่ารอบสั้นเนาะ มาเดินไปกลับมาเห็นไหมคะนี่โรงจอดรถ ใบเมเปิลร่วง เต็มไปหมด เราก็ต้องเดินช้าๆเหมือนกันเพราะว่าพื้นมันลื่น คือ จะต้องมีการฉีกทำความสะอาดเห็นไหมคะจะมีดำๆเหมือนกับตะไคร่หรืออะไรเงี้ย เราต้องใส่รองเท้าเริ่มใส่รองเท้าที่เหมือนกับว่าจะเกาะพื้นได้แล้วนะคะ รองเท้าที่พื้นลื่นๆห้าม ใส่ เพราะมันอันตรายค่ะโดยเฉพาะถ้าฝนตกด้วยแล้วนะคะมันจะลื่น โอเค นี่ก็เป็นคลิปเรียกน้ำย่อยนะคะ คลิปแรก จะถ่าย <laughs> ให้เพื่อนๆชมว่า อ๋อ นี่นะคะ มันเป็นแบบนี้ อ้าว ลูก ทำไมหนูฉี่ตรงนี้ล่ะลูก เปิดประตูค่ะ นี่ค่ะ ใบเมเปิล เกลื่อนไปหมดเลย ก็ให้เขาเดินรอบสั้นๆหนึ่งรอบ เดินซ้ายเดินขวาอะไรของเขาก็ไม่ทราบ ก็นี่นะคะ ชีวิตประจำวัน อันนี้รอบบ่ายค่ะ เช้าไปแล้วหนึ่งรอบ ตอนนี้ก็รอบบ่าย เดี๋ยวก็รอบหัวค่ำ 1 ทุ่มหนึ่งรอบ อันนี้เขาก่อสร้างนะคะ โดยปกติเราจะเดินทะลุได้ แต่ตอนนี้เขาก่อสร้างเนาะ ก็เดินทะลุไม่ได้นะคะ เราก็เลยต้องเดินอ้อมหน่อยนึง เป็นชั่วโมงของเขา เขาได้ เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงลมนะคะ ลมแรงมาก เรามีหน้าที่เดินตามอย่างที่บอกค่ะ 1 ชั่วโมงมันชั่วโมงของเขา เขาก็เลยไม่สามารถ ติดข้อได้ ติเขาได้นะคะ ปล่อยให้เขาเดินไป ตามความพอใจของเขา ฮัตโต MeebunHato ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าทำด้วยความรักนะคะ ส่วน MeebunPixiu ก็คือชื่อเขานั่นแหละค่ะ ก็คือ <laughs> ใครจะเรียกฮัตโตก็ได้
ใครจะเรียก MeebunPixiu ก็ได้ หรือจะเรียกอะไรก็ได้
แต่อย่าเรียกว่าอีหมาอย่างเดียวพอจบค่ะ เพราะสำหรับเราเขาไม่ใช่หมาค่ะเขาลูกเรา ควรจะให้เกียรติด้วยจบ พอละคลิปนี้เอาสั้นๆก่อนนะคะ พร้อมกับคำบรรยายไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะถ่ายคลิปเฉยๆ เราจะเอาไปประกอบ เดี๋ยวเราจะไปหาเพลงลง โอเคไหมคะ
สวัสดีค่ะ เราพบกันนะคลิปต่อไป
ก็ testing นะคะ test ตอนนี้จะมาทำเป็นยูทูบเบอร์สำหรับช่องของน้องโดยตรงเลยนะคะ